ข่าวดีครับทุกๆคน ในตอนนี้คอร์สอบรมโซล่าเซลล์ภาคปฏิบัติประจำเดือนเมษายน เดือนนี้เลย เดือนที่ร้อนที่สุดแล้วก็ค่าไฟแพงที่สุดออกมาแล้วครับ โดยในเดือนเมษายนนี้นะครับ จะเปิดสอนเพียงแค่จังหวัดเดียวเท่านั้นครับ คือที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะมีความรู้ถึงวิธีการลดค่าไฟภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟจากแอร์โอ้โหทุกคนในตอนนี้นะ ในบ้านในออฟฟิศของพวกเราทุกคนก็เปิดแอร์กันเยอะมาก เพราะว่าปีนี้ร้อนสุดๆไปเลยครับ และก็แน่นอนครับ สิ้นเดือนออกมา บิลค่าไฟแพงแบบพุ่งกระฉูดเลยครับ ดังนั้นนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้วิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดรายจ่ายค่าไฟนะครับ ก็สามารถนะครับมาติดต่อโรงเรียนกันได้นะครับ โดยคอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับ ทางอาจารย์วิศวกรจะสอนทุกคนแบบจับมือทำครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมีความรู้เรื่องไฟฟ้าก็สามารถมาโรงเรียนได้นะครับ เพราะว่าทางท่านอาจารย์วิศวกรนะครับ จะสอนให้ทุกคนนะครับเรียนรู้วิธีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบง่ายๆ ด้วยตัวเองครับ ทุกคนนะครับจะได้นะครับเรียนรู้แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงๆนะ ถึงการขึ้นไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ว่าในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จะต้องยึดน็อต end clamp ยึดน็อต middle clamp ยังไงนะครับ รวมทั้งจะสอนนะครับ วิธีการตัดสายไฟโซลาร์เซลล์วิธีการเข้าหัวปลั๊กโซลาร์เซลล์เวลาที่เราจะเอาแผงโซลาร์เซลล์มาวางต่อๆกันนะครับ เราจะต้องมีปลั๊กนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ เนี่ยทางอาจารย์ก็จะสอนทุกคนแบบจับมือทำด้วยเช่นเดียวกันครับและนอกจากนั้นนะครับทางอาจารย์ก็จะสอนวิธีการประกอบตู้ combiner นะครับรวมทั้งนะครับวิธีการติดตั้งนะครับอินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นไฟบ้านนะครับว่ามีวิธีการนะครับประกอบตู้ combiner ยังไงการติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับทำยังไงเดินสายไฟตรงไหน อาจารย์จะเข้ามาสอนแบบจับมือทำให้กับทุกๆคนเลย ทุกคนจะได้ลงมือทำและได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติจริง ติดตั้งจริงครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับสำหรับในตอนนี้นะ ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าโอ้โหแดดร้อนมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับค่าไฟจากแอร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่หลายๆคนนะครับอยากจะเรียนรู้วิธีการลดรายจ่ายค่าไฟจากแอร์ด้วยกันนะครับ ก็สามารถนะครับปรึกษากับอาจารย์วิศวกรได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ เก้าพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู แอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับทุกคนสามารถนะครับปรึกษาอาจารย์ได้เลยครับว่าอาจารย์ครับเราติดตั้งแอร์ขนาดนี้นะครับเราจะต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดกี่แผงนะครับแล้วก็อุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ต่างๆ จะต้องติดตั้งยังไง เดินสายยังไงเดินระบบยังไงก็นะครับสามารถปรึกษากับอาจารย์วิศวกรนะครับในคอร์สเรียนคอร์สนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับคอร์สเรียนคอร์สนี้นะทุกคนจะนะครับเรียนทั้งหมดสองวันนะครับโดยอาจารย์วิศวกรเนี่ยจะสอนแบบจับมือทำมีทีมงานมีทีมช่างอะไรต่างๆครับมาลงมือเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพื่อสอนให้ทุกคนเนี่ยได้ลงมือติดตั้งด้วยตัวเองจริงๆปฏิบัติจริงๆครับนั่นหมายความว่านะครับหลังจากที่ทุกคนได้เข้าเรียนคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติคอร์สนี้จบแล้วนะครับทุกคนจะสามารถนะครับนำความรู้เรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยไปใช้ในการลดค่าไฟในบ้านแล้วก็ในออฟฟิศของตัวเองได้นะครับหรือใครนะครับที่ต้องการจะต่อยอดนะครับประกอบเป็นธุรกิจนะครับรับติดตั้งโซลาร์เซลล์อยากเป็นช่างโซลาร์เซลล์อยากเป็นร้านขายหรือว่าร้านจำหน่ายโซลาร์เซลล์ก็สามารถนะครับติดต่อกับอาจารย์วิศวกรได้เลยครับทางอาจารย์ก็จะคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการประกอบอาชีพช่างโซลาร์เซลล์ให้กับทุกคนนะครับข่าวดีนะครับคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติคอร์สนี้นะครับตอนนี้ทางอาจารย์วิศวกรครับกำลังจัดโปรโมชั่นให้กับทุกท่านอยู่นะครับจากเดิมนะครับค่าอบรมนะครับทั้งหมดสองวันเนี่ยนะครับคนละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับทางอาจารย์วิศวกรนะครับก็ลดราคาให้เลยทุกคนนะสำหรับช่วงนะครับโอ้โหฤดูกาลแห่งความร้อนอย่างนี้นะครับเดือนเมษายนนี้ครับอาจารย์ลดลงเหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทต่อท่านเท่านั้นนะครับย้ำนะครับรับจำนวนจำกัดนะครับรีบสมัครเข้ามาเรียนกันด่วนเพราะว่าในเดือนเมษายนเนี่ยเปิดรับนะครับอบรมนะครับเพียงแค่จังหวัดเดียวเท่านั้นนะครับคือที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับสำหรับคนที่สนใจครับอยากจะประกอบอาชีพโซลาร์เซลล์อยากจะลดรายจ่ายค่าไฟรีบสมัครเข้ามาด่วนเลยครับสามารถนะครับสมัครกันเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไซ นะครับ เอ อี ซี Band นะครับเขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์การแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไว้ให้นะครับที่ช่องนะครับคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้หรือใครที่สะดวกโทรศัพท์นะครับก็โทรศัพท์มาสอบถามมาปรึกษาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ครับสำหรับในวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันที่คลาสเรียนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ